ฮ้ยแค่โคตรสวย เดือดมากอะตอนเปิดไฟทุกคนดู เฮ้ย โอ้โห มันอลังการมันสวยงามมาก เชี่ย ตัวเดียวในโลก ตัวเดียวในโลกเลยทำได้อย่างเงี้ย ตัวเดียวเลย นี่ก็เป็นลูฟี่บาวแมนที่แบบเดือดที่สุดในโลกเลยนะครับเท่าที่ผมเคยจะเห็นมานะ มันแบบมีทั้งไฟและหมัดก็ใหญ่อีกด้วย เชี่ยแม่งโคตรใหญ่อะ ใหญ่สัตว์ใหญ่เลยขนาดนี้วะ ดูมือของลูฟี่ตัวนี้ เราเริ่มจากความสูงใหญ่มันก่อนเลยดีกว่า ถ้าเทียบกับวางบนโต๊ะแล้วนะครับผม แล้วก็เอาตัวนี้มาประกอบเนี่ยเท่ากับความสูงของผมเลย ดูดิ ผมสูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ อันเนี้ยถ้ามาวางบนโต๊ะมันก็ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของตัวคนอะมันใหญ่มากนะทุกคนดูดิ ไฮไลท์ของตัวนี้น่าจะเป็นที่หมัดนะครับผม ตอนแบบหมัดคองยางยืดนี่ดูรอบๆก็จะเป็นมีไฟเอฟเฟกต์นะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นไฟเอฟเฟกต์ไปพร้อมกับหมัดคองยางยืดนะครับ